<laughs> เมื่อคืนผลบอลเป็นไงวะ ฮะ แชร์กันไปเพียบนะฮะ แชร์กันไปเยอะเลยนะครับผม เมื่อคืนผมเล่นคอนเสิร์ตอยู่ปราจีนบุรีนะครับ ตอน 4 ทุ่มครึ่งนั่นแหละ ตอนบอลเตะอะไร ก็เลยไม่ได้ดูนะฮะ มาถามหน่อยนะครับผม นะฮะ กับที่ผมแชร์ไปในคลิปที่แล้วกับกูรู้กูรั่วนะครับ ว่าผมฟันธงเลยว่าแมนยูจะชนะอาร์เซนอล 100% ไม่แพ้ ถ้าแพ้เอาน้ำจิ้มสุกี้ราดหัวกูเลยนะครับผม ผมลั่นไปแล้วแบบนั้นนะฮะ ก็แม่มีหลายเพจหลายท่านเลยเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับผม โอ้โห เพจอาร์เซนอลนี่มากันแบบ มาเลยนี่อาร์เซนอล for everyone ไอเราก็เตรียมอุ่นน้ำซุปสุกี้ไว้แล้ว เปลี่ยนเป็นน้ำจิ้มซะได้ หยอกหยอกนี่นะฮะ คุณ โอ้โห หลายคนเลยมาเป็นร้อย แชร์ไปเป็นร้อย เตรียมเลยมึง นี่ รอราดเลย ต้มน้ำนะเว้ย โอ้โห ไอตัวนี้แม่งคิดได้ยังไงนะฮะ กล้าพูดอะไรอย่างนี้จริงเปล่าวะ Plakung นี่นะฮะ โอ้ มากันเยอะ มากันเยอะครับผม ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยตอนนี้ผลบอลเป็นยังไง ถามนิดนึงเป็นห่วง เป็นห่วงนะฮะ ติดตามกันต่อไปว่ากูรู้กูรั่ว แมตช์หน้าจะเป็นไง บอกเลยสำหรับแฟนพันธุ์แท้ที่ติดตามรายการของผม สถิติต้องบอกว่าโคตรโหดกระโดดเหยียบเป็ดนะครับผม นะฮะ ผิดแค่ครั้งเดียว แมตช์ลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลนะ พานิวคาสเซิลแม่งเสือกยิงนำนาทีสุดท้าย กูจะบ้าตาย ไม่เป็นไร มีผิดมีพลาดกันได้นะครับผม รู้ทั้งรู้ คือไม่ได้เอามัน ไม่ได้เอาแบบว่าเอาเหยียดหยาม เอาแบบอะไรสักอย่าง แต่ว่าเอาสนุกสนาน พอเป็นน้ำจิ้มกรุบกริบให้ดูบอลสนุกขึ้น ขอบคุณทุกคนที่รับชม ติดตามกันว่ากูรู้กูรั่ว คลิปหน้าผมจะมาฟันธงคู่ไหนต่อ วันนี้เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อน ตอนนี้อยู่กับวง Magenta กำลังจะกลับกรุงเทพ เมื่อคืนนอนที่ปราจีนบุรี ยังไม่รู้จริงๆ ยังไม่ดูไฮไลท์เลย ใครรู้ช่วยบอกหน่อย บอลเท่าไหร่ เมื่อคืนน่ะ อาร์เซนอลแมนยูอ่ะ โอ้ย อยากรู้ อยากรู้